สวัสดีครับนะ ช่วงเย็น วันนี้ เอา ทำงานนะครับก็ นะครับ นี้นะครับเป็นรถจดทะเบียน ครับปรับสภาพแล้วเรียบร้อยนะครับราคาก็อยู่ที่ 300,000 บาทครับได้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ผานพวง มือของผมนะ รถที่ ก็จะ ผานพวนเหมือนกัน ราคา 5,000 แต่ 300 กิโลนะครับ ต่อถามได้ครับที่091ครับ10 0 1191หรือ 0 3 3 1 3 0 4 4 7หรือว่าโทรนัดเข้ามา ครับร้านเราตั้งอยู่ที่ เยื้องๆกับปั๊มพีทีก็ คูโบต้านะครับยังไงก็ลองจับ GPS มานะครับเริ่มต้นจากตัวแรก ตัวนี้นะครับ49แรงม้านะครับ 55% ครับอย่าง ซึมนะครับตัวนี้นะครับ 300,000 บาท 300,000 บาทนะครับรถเช็คพร้อมใช้นะครับโววินต่างๆใช้งานได้นะ นี้ก็จะใส่ท่อซิ่งให้นะครับรถใส่ท่อซิ่งให้ทุกคันนะครับ เบาะก็จะ 1,158 ชั่วโมงนะครับตัวนี้มีเล่มเอกสารพร้อมนะครับ ก็จะได้เป็นหางนะครับหาง6นะหาง6พร้อมคาด 300,000 คุ้มเลยทีเดียวนะครับ6พร้อมครับผ่านใบเต็ม เพลาท้าย PTO ครับเต็มนะครับ หลังก้าเกียร์เป็นเครื่อง ครับ อะไรจะเป็น พวงมาลัยจะเป็น power ครับระบบก็จะเป็น 4 วินขับเคลื่อน4ล้อนะครับมาดูระบบการทำงานนะครับ ต่างนะครับ ตัวนี้ ตัว เนี่ยเกียร์จะต้องว่างนะครับทางขวามือจะต้องอยู่ในตำแหน่ง ครับ four wheel ทำงานดีนะครับ four wheel ทำงานปกตินะครับตัวนี้ เครื่องแน่นๆครับตัวนี้นะครับได้กรองแห้งพร้อมเรียบร้อยนะครับ รับจ้างได้สบายครับตัวนี้เดินหน้า9ถอยหลัง9ครับดู four wheel ครับ นะครับ four wheel ทำงานปกตินะครับ ล้อแน่นนะครับ ล้อแน่นนะครับ น้ำปกตินะครับวาล์วน้ำเปิดนะครับควันขึ้นหน่อยๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ ดูเครื่องยนต์นะครับ นี่เวลาเราดูเครื่องนะครับความหลวมไอนะครับ ไม่ไอนะครับ เครื่องไม่ได้ทำสีนะครับเครื่องสีเดิมนะครับตัวนี้นะครับเครื่องสีเดิมนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจเป็นตัวนี้นะครับราคา 300,000 บาทนะครับถือว่าคุ้มนะครับโฟวินทำงานได้ปกติทุกระบบทำงานได้ปกตินะครับตัวนี้นะครับคุ้มๆเลยยันม่า49แรงนะครับรถจดทะเบียนปี55ท่านใดสนใจก็ยกหูมาได้ครับไปดูตัวที่2กัน ก็มาดูสำหรับตัวที่2นะครับตัวนี้ก็จะเป็นยันม่า49แรงนะครับเป็น EF 494T เช่นเดียวกันนะครับระบบก็9เกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอยนะครับระบบเดียวกันกับคันเมื่อกี้นะครับตัวนี้นะครับสภาพสวยนะครับเป็นรถไล่นะครับมาดูนะครับ ชุดใบเดนดิน่านะครับเต็มนะครับตัวนี้เก็บจุดรั่วซึมให้ทั้งคันนะครับ จุดต่างๆสวยครับมือกล้องแพนกล้องโดยรอบเลยครับ ชั่วโมงการทำงานครับตัวนี้ อยู่ที่ 1,148 ชั่วโมงครับรถจดปี 57 ครับใช้งานน้อยมาก นะครับ QC Mark ต่างๆนะครับอยู่ครบนะครับเพลากลางเป็นแบบเดิมๆเลยครับเดิมๆออกจากโรงงานนะครับ ยางก็ตัวนี้โดยรวมนะครับอยู่ที่ 80% นะครับของตัวรถนะครับ 80% ทั้ง 4 เส้น นะครับหางก็จะได้เป็นหาง 6 นะครับเป็นหางพวนนะครับ ชุดท้ายสวยนะครับแขนหลังไม่มีหักไม่มีดามนะครับ ก่อนจะรีวิวนะครับผมก็จะให้ลูกค้านะครับดูสภาพรอบคันนะครับแผ่นหลังคาไม่มีแตกนะครับตัวนี้ ซ้ายของตัวรถครับ นะครับ เดี๋ยวผมลองรีวิวระบบการทำงานให้ดูครับ เอ้า ควันไม่มีตัวนี้ เครื่องแน่นๆนะครับตัวนี้นะครับ 1,148 ชั่วโมงรถปี57ครับ หางครับ เดี๋ยวผมรีวิวระบบการทำงานให้ดู นะครับโฟวินขับ4นะครับ พอดีไม่ได้ตั้งหางนะครับ ดูระบบโฟวินนะครับ โฟวินทำงานปกติครับ พวงมาลัยนะครับเบานะครับตัวนี้นะครับก็ห้องโดยสารกว้างนะครับเข้าเกียร์ก็เข้าข้างพวงมาลัยทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ นะครับสีสันห้องโดยสารนะครับ ห้องเครื่องนะครับสวยนะครับตัวนี้ ดูระบบน้ำครับ วาล์วน้ำเปิด นะครับ แบตลูกหน้าก็จะเป็นลูกของ FB นะครับ ดูเครื่องยนต์ครับ ครับเครื่องนะครับมาร์กเดิมนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับตัวนี้ นะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับ เดี๋ยวนะครับดูเครื่องยนต์ทีนี้ เครื่องดีนะครับ เดี๋ยวดูชุดคันหน้านะครับ คันหน้านะครับ ล้อแน่นนะครับ ลูกหมากแน่นนะครับตัวนี้นะครับ ก็คันนี้ครับราคาก็อยู่ที่ 335,000 บาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจเป็นเจ้าของนะครับก็สามารถโทรสั่งจองได้นะครับหรือว่านัดเข้าดูรถได้ที่นัทแทรกเตอร์นะครับวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับที่091ครับ861 1191ครับ0918611191 หรือ063ครับ3130447นะครับท่านใดสนใจก็แวะเวียนกันเข้ามาครับนัทแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีนะครับ ท้ายคลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็ขอบพระคุณ FC ที่ให้เกียรติติดตามและรับชมทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ